AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน แน็ก สองศูนย์สองสี่ ของสัตว์น้ำนะคะ ทุกคนคงไม่ไม่ไม่รถติดมากนะคะ ในการจะเข้ามาถึงที่นี่นะคะ นี่ปีนี้ค่ะสวทชให้คำให้ความสำคัญกับ คำอยู่คำหนึ่งที่เราเรียกว่าระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมนะคะงั้นวันนี้ขออนุญาตพาไปดูว่าตอนนี้วิธีคิดเกี่ยวกับการทำงานวิจัยด้าน ด้านต่างๆของสวทช โดยวันนี้ของเราก็เป็นสัตว์น้ำเนี่ยเรามีแนวคิดในการทำงานวิจัยร่วมกันยังไงนะคะ ระบบนิเวศวิจัยมันคืออะไรฮะระบบนิเวศวิจัยตอนนี้เราคิดภาพใหญ่เลย จากงานวิจัย จะต้องนำไปสู่การใช้งานได้อย่างเป็นระบบ คิดให้ครบเลยค่ะว่า องค์ความรู้จากผลงานวิจัยที่ได้จะต่อยอดยังไง แล้วก็มีมิติมิติของการขยายผลงานวิจัยอย่างไรนะคะในโครงการวิจัยหนึ่งหนึ่งเราจะไม่สร้างองค์ความรู้แล้วก็ไม่ไม่ได้นำไปใช้งานละ ต่อมาเราจะขับเคลื่อนองค์ความรู้โดยมีโครงสร้างและองค์ประกอบต่างๆที่สนับสนุนการนำองค์ความรู้นั้นไปใช้อย่างลงตัวนะคะ อันที่สามต้องมองจาก demand side นะเพราะว่าถ้าอยู่จะให้งานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้จำเป็นจะต้องเป็นโจทย์วิจัยจาก คนที่ต้องการใช้งานวิจัยจริงๆนะคะเป็นการบูรณาบูรณาการงานวิจัยข้ามศาสตร์เพราะฉะนั้น ถ้าใครคุ้นเคยทำงานร่วมกับสวทชตอนนี้เราไม่ได้ทำงานเฉพาะศูนย์พันธุไบโอเทคละเรามี เอ็ม เทค เน็กเทค Nanotech เข้ามาสร้างงานวิจัยร่วมกับเรานะคะ ลักษณะการทำงานต้องเป็นเครือข่ายเราเรียกว่า สี่ พี นะคะ Public Private แล้วก็ Global Partnership Platform นะคะโอเคทั้งภาครัฐเอกชนในและต่างประเทศนะคะสุดท้าย ผลประโยชน์ทั้งหมดทั้งสิ้นจะไปต้องนำไปใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมให้ได้นะคะ นี่ มีความหมายยังไงถ้าถ้าถ้ามองง่ายๆแบบนี้ สมัยก่อนองค์ความรู้ของเราที่ได้จากแหล่งทุนส่วนใหญ่งานวิจัยจะ นักวิจัยคิดว่าการเผยแพร่ผลงานวิจัยละเป็นการที่สามารถที่จะให้ผู้ประกอบการนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะแต่ตอนนี้เราคิดใหม่ถ้าเราอยากจะให้มันเกิดระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมสัตว์น้ำที่เข้มแข็งของประเทศ เราต้องมองให้ถึงเลยว่าไอ้องค์ความรู้นั้นจะพัฒนาต่อเป็นเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้ยังไงนะคะเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ เสร็จแล้วผู้ประกอบการถ้าเอาไปใช้ประโยชน์จะทำให้เกิดสามสูงนี้เราเรียกสามสูงนะคะในในในสวทชผลิตผลประสิทธิภาพการผลิตสูงขึ้นมาตรฐานการผลิตสูงขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นนะคะ ในภาคอุตสาหกรรมเราสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้นั้นพัฒนาเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมและ อุตสาหกรรมจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับเวทีโลกได้ไหม นะคะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ได้ไหม หรือแม้กระทั่งสร้างแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ สร้างผู้ประกอบการรายใหม่ให้กับประเทศได้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี นะคะ องค์ความรู้ที่ได้จะไปสนับสนุนภาคนโยบายได้ไหมเช่นของกรมหรือแหล่งทุนวิจัยนะคะสุดท้ายความร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆเข้ามาเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมบ้านเราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะช้ากว่าเขาเพราะฉะนั้น ความร่วมมือระหว่างประเทศยังจำเป็นยังมีความสำคัญอยู่นะคะในการพัฒนาให้ระบบนิเวศวิจัยของเรานี้มันเข้มแข็งยั่งยืน ยกตัวอย่าง งานวิจัย ที่เป็นภาพใหญ่ๆนะคะที่บอกว่าเอ๊ะอันนี้แหละน่าจะเป็นตัวอย่างของระบบนิเวศวิจัยที่เข้มแข็งเราตัวเองเป็นนักวิจัยกุ้งนะคะวันนี้เป็นสัตว์น้ำแต่ความเชี่ยวชาญของตัวเองคือกุ้ง เราเข้าใจภาพของ อี เอ็ม เอส เราผ่านมันมาละ สองพันสิบสี่ สิบห้า ซึ่งเราประสบปัญหารุนแรงเรื่องของ อี เอ็ม เอส ณ วันนี้เราเข้าใจสาเหตุของโรคนี้ละ กลไกการก่อโรคพาหะเข้าใจหลายอย่างละทำให้ณวันนี้เรา อาจจะได้รับผลกระทบจาก อี เอ็ม เอส น้อยลงละ จากผลองค์ความรู้ที่ได้มันพาพาเราไปต่อได้ค่ะเช่นเราสามารถจะพัฒนาวิธีตรวจคัดกรองเชื้อก่อโรคได้ตอนนี้นะคะ พอพอพัฒนาได้ปุ๊บมันเกิดเทคโนโลยีและนวัตกรรมขึ้นมาว่า เอ๊ะมันมันเกิดจากสารพิษใช่ไหมเราพัฒนาวิธีการจับ toxin ตัวนั้นได้ไหม หรือ เรารู้จัก toxin เราผลิต toxin ได้ในหลอดทดลองเราเอามาพัฒนาสายพันธุ์กุ้งที่ทนต่อ toxin นี้ได้ไหม นะคะ เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นประกอบกับการที่เราได้เผยแพร่องค์ความรู้องค์ความรู้นั้นถูกเอาไปใช้กับในในผู้ประกอบการหลายท่านที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการป้องกันและควบคุม อี เอ็ม เอส เช่น shrimp toilet มันเป็นแบคทีเรียเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจำกัดสารอินทรีย์ที่มันเกินในบ่อออกให้ได้ ไอ้ toilet นี้ก็จะมาช่วยเราในการดูดสารอินทรีย์กลางบ่อออกไปหรือแม้กระทั่งเจ้า แบคทีเรียตัวนี้ จะก่อโรคในกุ้งที่อายุน้อยกว่า สามสิบ วัน ถ้าเป็นอย่างนั้นทำบ่อชำดีไหมฮะ Nursery Pond เลี้ยงมันในบ่อชำก่อน ก่อนที่มันถ้าจะมีปัญหาก็มีปัญหาไปเลย ถ้าไม่มีปัญหาก็เอาไปลงในบ่อ ซึ่ง อี เอ็ม เอส ก็จะไม่เกิดขึ้นหลังจากที่กุ้งอายุเกิน สามสิบ วันไปแล้ว ก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าระบบนิเวศวิจัย นักวิจัยไม่สามารถที่จะทำงานวิจัยในทุกภาคส่วนนี้ได้นะคะ แต่นักวิจัยเริ่มจากองค์ความรู้แล้วต่อยอดไปเพื่อจะให้เกษตรกรหรือผู้ประกอบการได้นำองค์ความรู้นั้นๆไปใช้ต่อนะคะ อี เอช พี อันนี้เรารู้เรื่องของ อี เอช พี เพิ่มขึ้นมากแล้วนะคะ ตั้งแต่กลไกการก่อโรคทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อเมื่อได้องค์ความรู้แล้วนำไปใช้อะไรต่อนะคะในที่สุดในลักษณะของ อี เอช พี เนี่ยเราบอกว่าปัญหาหลักๆคือ stocking density อี เอช พี free พี แอล เป็น key element เป็นจุดที่สำคัญนะคะ หรือการติด อี เอช พี ไม่ใช่ว่าจะเป็นปัญหาในทุกกรณีนะ ไม่ใช่ว่ามันจะเท่ากับการความสูญเสียผลผลิต แต่ถ้าอยู่คุมมันได้ในระดับที่เหมาะสม มันก็ยังไปต่อได้นะคะ งั้นสุดท้ายเรากลับไปคุยเรื่อง อี เอช พี กับเรื่องของ Good Management Practice ของของการเลี้ยงกุ้งนะคะ งั้นตอนนี้เราอ่าอ่ะโอเคการเผยการสร้างระบบนิเวศวิจัยนอกจากองค์ความรู้โดยการส่งต่อไปอย่างอย่างเกษตรกรแล้วเราเราลองมีวิธีที่จะสร้างระบบนิเวศอันนึงคือผู้ที่สนใจในเรื่องต่างๆอาจจะขอนักวิจัยเข้ามาในการฝึกในการร่วมเวิร์กช็อปกับเรา และดูว่าเราสามารถที่จะป้องกันเชื้อก่อโรคนั้นๆหรือโรคระบาดนั้นๆได้รวดเร็วมากขึ้นหรือไม่นะคะหรือแม้กระทั่งในสื่อวิธีการที่ใช้ในการวิธีการที่ใช้ในการเผยแพร่ผลงานวิจัยต่างๆนะคะรวมไปถึงการที่เราเมื่อเรามีองค์ความรู้แล้วเราก็สามารถจะนำองค์ความรู้นั้นไปใช้ในให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และระดับเรื่องของ innovation หรือ service ต่างๆร่วมกับเกษตรกรผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศนะคะนี่ก็เป็นโครงการวิจัยที่เราได้รับมาตลอดระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมานะคะก็มีเอกชนหลายท่านที่เข้ามาร่วมมือกับเราในเรื่องนี้นะคะสุดท้ายเมื่อมีการประเมินในปี สองห้าหกสอง เราก็พบว่าผลงานวิจัยหรือองค์ความรู้ลักษณะแบบนี้ที่สามารถส่งต่อไปและสร้างระบบนิเวศของการวิจัยและการนำนวัตกรรมไปใช้เนี่ยก็สามารถประเมิน Impact ต่อประเทศเราได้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 อย่างมากนะคะซึ่งผลการวิจัยแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะจากองค์ความรู้แต่เกิดจากการที่เกษตรกรเรียนรู้แล้วก็นำองค์ความรู้เหล่านี้ไปใช้นะคะดังนั้น ตอนนี้งานวิจัยที่เราสนใจอยู่เพิ่มเติมเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศเนี่ยก็จะมีสองเรื่อง จริงๆมีหลายเรื่องแต่อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะคะ อันที่หนึ่งเรื่องของ ไอ เอช เอช เอ็น วี ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่า ไอ เอช เอช เอ็น วี ไม่ใช่ปัญหา หรือถ้าเป็นปัญหาก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาหลักละ ประกอบกับผลผลิตก็ตรงข้ามกับจำนวนที่พบ ไอ เอช เอช เอ็น วี ผลผลิตมาก ผลผลิตมากปริมาณจำนวน ไอ เอช เอช เอ็น วี ต่ำผลผลิตมากจำนวน positive case ของ ไอ เอช เอช เอ็น วี สูงก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามจะจัดการเรื่องของ ไอ เอช เอช เอ็น วี สุดท้ายตอนนี้ที่กำลังมาเลย ที พี ดี นะคะ ซึ่งซึ่งดรพุทธรัตน์ผู้อำนวยการของ กรมประมงเรื่องโรคเนี่ยนะคะปัจจุบันวันนี้ก็มาอยู่กับเรา เรื่องนี้กำลังเป็นที่สนใจ เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็ต้องใช้ระบบนิเวศวิจัยที่เข้มแข็งของเราอันนี้นะคะในการ ควบคุมและป้องกันเจ้า ที พี ดี นี้ออกไปให้ได้นะคะ ทีนี้เราขออนุญาตถามคำถามเพื่อจะแน่ใจว่าเอ๊ะไอ้ระบบนิเวศวิจัยของเราเนี่ยยังเข้มแข็งอยู่นะฮะ เอ๊ะเราไอ้โรค อี เอ็ม เอส นี่มันเกิดจากเชื้อก่อโรคชนิดไหนคะ A หรือ B ฮะ เสียงเบาเนอะ A หรือ B คะ เก่งมากเลย เอาไว้เป้าหมายอะไรคะ อี เอช พี โอ้ยเก่งมากค่ะ กระบวนการงอกของเชื้อเอ้ยขอโทษ กระบวนการก่อโรคของเชื้อ อี เอช พี สำคัญมากเลยอะไรคะ A นะคะ นักวิจัยเก่งมากนะคะ สุดท้ายเอ๊ะเราเข้าใจ อี เอช พี มากขึ้นเยอะแล้วนะคะทำไมมันยังเป็นปัญหาอยู่คะ ข้อไหนคะ โอ้เสียงแตกอันนี้ดีมากเลยค่ะอันนี้คือแนวทางของระบบนิเวศวิจัยทุกคนไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันนะคะแต่ในที่สุดแล้วเรามาสร้างแล้วก็พัฒนา องค์ความรู้แล้วก็คุยกันนะคะเพื่อทำให้เกิดความเข้มแข็งในอุตสาหกรรมของเรานะคะสวทช.ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมอันนี้ให้เกิดขึ้นนะคะและทุกท่านในที่นี้ท่านมางานแน็กท่านเป็นนักวิจัยโดยพื้นฐานของท่านอยู่แล้วทุกท่านก็เป็น วี ไอ พี ในระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมของสัตว์น้ำของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ